สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดระเบิดลงพจน์ อานนท์ขู่ใครอย่าให้กูต้องร้ายนะไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะล่าสุดผู้กำกับมากฝีมือพจน์ อานนท์ได้ลั่นข้อความสุดฟาดฟันกลางไอจีด้วยข้อความที่ว่าถ้าเราไม่ทำงานเราก็มีเงินใช้ไปจนตายทำไมต้องมานั่งรองรับอารมณ์คนอื่นด้วยกูทำไปเพื่อพร้อมระบุแคปชั่นว่าเมื่อไหร่กูจะเลิกเป็นคนดีสักทีเป็นห่วงแต่คนอื่นแต่คนอื่นเคยสนใจกูไหมอย่าให้กูต้องร้ายนะซึ่งงานนี้ก็มีแฟนๆหลายคนเข้าไปส่งกำลังใจให้กับผู้กำกับคนดังเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ